สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เพจลุงไก่นะจ๊ะวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆ มานำเสนอนะครับเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับมิตรภาพดีๆนะครับบางครั้งเนี่ยมิตรภาพดีๆจะมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะครับคือการที่จะได้มิตรดีหรือไม่ดีนั้น อันดับแรกนะครับอยู่ที่ตัวเราก่อนนะครับว่าเรานั้นพร้อมที่จะรับมิตรไมตรีดีๆ หรือไม่ ซึ่งต้องเริ่มต้นจากตัวเอง แต่เมื่อไรที่เราต้องการมิตรที่ดี เราจะต้องเป็นมิตรที่ดีให้กับคนอื่นก่อนนะครับ คือการยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าคิดในเชิงลบกับคนอื่น วันนี้ลุงไก่นะฮะมีโอกาสต้อนรับทีมงานรายการบันทึกท่องเที่ยวทางททบ 5 นะครับ ทางทีมงานรายการเจาะจงมาที่จังหวัดเชียงราย เพื่อที่จะบันทึกเรื่องราวดีๆ ในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ การท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติทางทีมงานให้ความสนใจกับเราก็มาถ่ายทำและนำเสนอออกไปนะครับ ซึ่งนี่ก็คือมิตรไมตรีที่ดีนะครับที่เราได้รับในวันนี้ทางทีมงานก็น่ารักสุดๆนะครับที่ทำงานอย่างใจเย็น เพื่อที่จะร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ร่วมกันกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะครับสำหรับพิธีกรคนเก่งก็ต้องยกนิ้วให้เช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือน้องเจมส์กิจเกษมนะครับ ถ่ายทอดได้อย่างน่ารักเป็นกันเองทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้รายการกำลังนำสิ่งดีๆ ออกสู่สายตาประชาชน ในขณะเดียวกันนะครับ ทางที่พัก The Nine Hostel at เชียงราย หน้าสิงห์ปาร์คของเรานะครับ ก็ได้ให้การต้อนรับทีมงานและน้องๆ ซึ่งวันนี้น้องเจมส์กิจเกษม ก็ได้มาพร้อมกับน้องโฟกัส ทั้งคู่น่ารักมากเราดีใจที่ได้ต้อนรับมิตรภาพดีๆ ระหว่างกันและกันครับ
ครับผมบอกเลยนะครับ ขอรีวิวจากใจครับสำหรับ The Nine Hostel นะครับบอกเลยครับเป็นความรู้สึกที่ดีบรรยากาศก็ดีความเป็นกันเองของที่นี่ที่มีมอบให้บอกเลยว่าทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครนะครับที่ขึ้นมาเชียงรายมีภารกิจหรือกิจกรรมหรืออะไรที่แบบเป็น plan ในบริเวณรอบนี้อยากให้ลองมาพักที่ The Nine Hostel ดูครับบอกเลยว่ามันจะเติมความอบอุ่นให้กับคุณเพราะอย่างที่เขาบอกนะครับว่ามีความเป็นกันเองและคือสไตล์บ้านๆกันเองนั่นแหละครับ
มากเลยค่ะเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะแล้วก็อาหารเช้าอร่อยมากค่ะมาคือต้องกินให้ได้นะคะแล้วก็มีเมนูพิเศษประจำวันด้วยนะคะก็แล้วแต่ว่าจะทำอะไรให้กินนะคะวันนี้เป็นแกงเขียวหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่ไว้วางใจเรานะครับ ขอบคุณทางรายการบันทึกการท่องเที่ยวททบ 5 ที่ร่วมกันสนับสนุนและกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับ หวังไว้ว่าในโอกาสหน้า ทาง The Nine Hostel at เชียงราย จะได้ต้อนรับทุกท่านอีก ขอบคุณมิตรภาพดีๆ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ